สวัสดีค่ะ ดูหลังบ้านพี่น้อง หิมะ ดูกวางมูส กวางป่านะพี่น้อง กวางมูส ตัวใหญ่มาก ดูหลังบ้านพี่น้องเอ้ย เป็นไง หิมะยังถึงเอวนะคะ หนาวมาก เพิ่งกลับมาจากไทยเมื่อวันก่อนนะคะ วันที่ 29 วันนี้วันที่ 1 เมษา หนาวเลยพี่น้อง มันกวาง ออกหากินก็ไม่ค่อยมีหญ้านะพี่น้อง เพราะว่ามันมีแต่หิมะเนาะ หากินยากอยู่ช่วงนี้ โอ้ย หนาวแล้วพี่น้องเอ้ย ลม ลม โอ้ย อันนี้ถ่ายจากหน้าต่าง มันก็เลยหนาว เออ มือสั่นแล้ว นี่ -2 องศานะคะ อากาศชิวๆ มีแดดดี บรรยากาศ นี่ทุ่งข้างหลังนี่ก็จะเป็นทุ่งหญ้านะคะ ถ้าเกิดว่าหน้าร้อนนี่ก็จะปลูกหญ้าเลี้ยงวัวนะคะพี่น้อง โอ้ยหนาว ขออนุญาตกลับบ้านก่อนเด้อ เข้าบ้านก่อน หนาวแฮง